10 อันดับตัวละครฝั่งแมวที่ฉันไม่ชอบมาก เวลาเจอนี่ฉันอยากกดยอมแพ้มาก คือนางมีความแบบ ขนาดฉันกดโหมดคลาสสิกไปหลายตา ฉันก็ยังวนมาเจอมันเลิศปะล่ะ มันจะเป็นตัวไหนไม่ได้นอกจาก ก็คือตัวแมวขาวนั่นเองจ้าเลิศปะถ้าฉันเจอ skin นี้คือ โอ้โห คือแบบ คุณพี่ค่ะน้ำหอมคุณพี่ก็แรงอยู่นะคะ หนูยอมได้ไหมคะ โอ้โห และตัวนี้มันจูบแรงมาก คือถ้าโดนปุ๊บ คือแบบ ถ้าเดินก็คิด ไม่เดินก็คิด เออ ฉันเลือกอะไรได้บ้าง คือเลิศปะ แต่มันยังไม่พอค่ะ แน่นอนว่ามันต้องมีอีกตัวที่ฉันเจอแล้วมันแสบมาก นั่นก็คือ เออนั่นแหละ เออเลิศปะโอ้โห คุณพี่ คือฉันเจอกระทิงสับมาก ฉันจะไปช่วยเพื่อนก็ช่วยยากมากค่ะ เพื่อนกดดันฉันมาก ขอความช่วยเหลือค่ะ